สวัสดีครับ จากช่อง Channel ศร ซาวด์ ออดิโอ้นะครับมื้อนี้ มาบ้าน แต่นะครับบ้านแต่ หนองใหญ่ อยู่แถววัดป่าเนี่ยครับเป็นบ้านนาร่องบ้านเฮ็ดตู้ลำโพง คือที่รู้จักกันนะครับสร้างร่องนะครับ ไม่เฮ็ด มาเบิ่งตู้ลำโพงน้ำเพิ่น นะครับ มีหลายยี่ห้อมีหลาย รุ่นให้เลือกนะครับทั้งตู้21เสียงฮอน ครับ แล้วก็ power ทั้งตัวเก่าเพิ่น รับมาจากทางใดแน่บุหลายอยู่นะครับ มีทั้ง ของยี่ห้ออีหยังนี่ ข้าว กับของอีหยังนี่ แอมเฟียด ตัวนี้นี่
นี่ของประกอบของประกอบ
เพิ่นว่า ตัวนี้เป็น power ประกอบว่าท่านครับ power ประกอบ
แท่นละ4,000 วัตต์
แต่ละ 4,000 วัตต์นะ ขับ21ได้ถึงข้างละ4เนาะนะเนาะ
เอาสี่
ข้างละ4ได้ครับ แต่กำลังมันสูงนะครับ เพิ่นว่า นะครับจะมีตู้เสียงกลางแหลมนะครับตู้น้อยนี่
12
ไม้ปาก12นะครับเป็นดอกของพี่นะครับ ดอกของพี่นะครับทั้งเสียงแหลมเสียงกลาง12นะครับ ตัวเสียงกลางนี่500วัตต์คือเท่าไรวัตต์ก่อน
หาอะไรวัด
500วัตต์นะครับ
ต้องรอหาอะไรวัด
เบิ้งนะครับ
ใจสะอื้นถึง
ตอนนี้คือล่องเสียงนั่นนะครับ
ลูกก็กราง
คู่นี้นะครับคู่นี้
พ่อก็กรางกันสองคน
ขายอยู่ที่ 6,000เนาะคู่ละ6,000นะครับ
กลับมาเถิ
มีขาตั้งแถมขาตั้งน้ำบ่นี่
ดทูลใจ
ได้ขาตั้งพร้อมบ่
ตั้ง 6,500 ได้ของ
ให้อภัย
อ๋อขาตั้งร่วมขาตั้งถ้าร่วมขาตั้งเป็น 6,500ครับ
แม่นามน
นะครับ
อยู่กับลูกถึงจะทุกข์ก็ทน
ส่วนอันนี้เป็นของดอกพี่นะครับดอกพี่ 1,200 วัตต์นะครับ
ล
บ่แมนู
กหนึ่งคน
พี่650นะครับ
เจ้า อย่าพ้น
อันนี้ 1,200 วัตต์อันนี้ผมเสียเอาแล้วนะครับ
นี้จากเล
ผมเสียเอาแล้ว2 ดอก
ย
ส่วนนี้เป็นตู้เทอร์โบ นะครับ ตู้เทอร์โบ เฮ็ดไปแล้วชุดหนึ่งอันนี้ เพิ่นหากเฮ็ดใหม่บ่คันได้ เฮ็ดสี นะครับ กับมีหลายชิ้นงานอยู่ครับนะ เฮ็ดตู้เฮ็ดหยังให้สร้างร่องเฮ็ดให้ได้เลยนะครับมักสูตรใดนะครับเฮ็ดได้เบิด นะครับ
กลับมาเถิดทูลใจ
นะครับอันนี้เป็นคือเสียง
ให้
กลางแหลมนะครับ
อภัย แม
ฟัง่เสียงเอานะครับ
หน้ามน
คู่นี้ 6,000 นะครับ
อยู่กับลู
ถ้ารวมขาน้ำเป็น 6,500ว่าซั่น
กถึงจะทุกข์ ก็ทน
นะครับ
ลูกหนึ่งคน
มาเบิ่งก็ได้มาเบิ่งใกล้ๆก็ได้ครับเบิ่งใกล้ๆนะครับเบิ่ง
เจ้าอย่าพ
บ่ว่าสิเป็นสีระเบิดนี่งามครับนะครับ
บ นี้จาก
สีระเบิดเบิ่งไล่เอาครับเบิ่งไล่นะครับ มีหูจับพร้อมนะครับ นะครับ ด้านในเป็นดอกพี่นะครับสีอาจสีมืดจังน้อย ดอกพี่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งกลางแหลมนะครับ ข้างล่างสเปคคอนนะครับ เบิ่งสีระเบิดก่อนนะครับไล่นะครับ เนียนกิฟนะครับ เพิ่นเฮ็ดขายไปแล้วหลายคู่แล้วตัวนี้เพิ่นเฮ็ดลองเบิ่งซื่อๆนะครับมีคนเอาไปหลายแล้วนะครับ อันนี้อยู่ทงหน้านะครับ
บุญนำพาหรือวาสนา
มี power หลายตัวที่เพิ่นรับมานะครับอยากได้ก็มาเอาผู้ใดอยากได้มาเอา
น้อม นำถึงอยู่ใน เรือนจำยังทำให้พบน้องได้
นะครับ
เพียงตาสบตายังนึกภาวะ ฝันใฝ่ เธองามยิ่งกว่านางใด ทำไมถึงได้ มาเจอ สวยจริงคนดี
นะครับคู่ละ 6,000
น้องยังอุตส่าห์ปราณี
อันนี้ผมจะเอาแล้วนะครับ
ให้พี่ได้พบกับเธอ
ดอกละ บ่ถึง 3,000 นะครับ
แค่เพ
บ่เกิน 3,000บ่ถึง 3,000 นะครับ
ียงเห็นกัน ทุกทุกวัน นอนเพ้ออยากกอดที่เหลือ
เพิ่นรับมาใหม่ๆนี่นะครับ เป็นของมือสองนะครับ
ไปหา เธอ
อายุการใช้งาน
ถึงบ้าน
บ่ทันได้หลายปีแต่ว่าผมจะเอาแล้วสองดอกนี้ อันนี้ล่อง แต่ล่องเพิ่นกำลังต่อเบสล่องเบิ่ง ไก่ก็สิหาบ่งไข่ให้ได้บ่รุ่นคุณน่ะ <laughs> หาบ่งไข่ได้เด้อ
คงเป็นบุญที่แม่เนื้ออุ่นเมตตา
มีบ่อปลาตกปลาได้พร้อม
คิดสงสารดังว่า ปรารถนายึดมั่น ไม่ลืมความดีที่น้องปราณีแบ่งปัน ถึงจะอยู่ไกลกัน ขวางกันด้วยเขตกำแพ
นี่ครับ ผู้ใดบ่ฮู้จักก็มานะครับอยู่วัดป่าอยู่ใกล้ๆวัดป่าบ้านป่าแต้นี่แหละครับนี่
ง สองเรา
วัดป่าเพิ่น นะครับอันนี้ก็เป็นโร
พร้อมใจ สัญญากันว่าไม่คลา
งงานเฮ็ดตู้ลำโพงของนาร่องนะครับ
จะไม่ให้รักแส
มักสูตรใดก็มา เฮ็ดนะครับ
ง ไม่มี
ราคา บ้านๆนะครับราคาถูกนะครับ
อะไร มากันได้ คอยแกล้ง
เปียหม่องตากตู้เพิ่นหม่องพ่นสีตู้เพิ่นนะครับ
รักทำกำแพ ง
สี่ใบมันก็เป็นปาก21นะครับ
ใจ
ปาก21เทอร์โบนะครับ อยากได้ก็มาเบิ้งนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ